สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ ตอนนี้ อ่าเราอยู่กันที่คลองเจ็ดนะคะ เราจะไปงานที่ รามอินทรา
รามอินทราเอกมัยแสงแสงจันทร์
เอกมัย
แสงจันทร์
แม่ เสียงสมอ๋อ
เอกมัย แสงจันทร์เอกมัยราม
แต่ว่า เราเพิ่งมาถึงจากขอนแก่นเดินทางมาตอนนี้ อีน้อง
แม่
หน้าเล่จังเลย
มันมาถือไฟมันมาถือไฟมันถือแสง
เรามากับ กุ้งธินกรนะคะ เจ๋งเป้งบรรณทัศน์ท็อปธนาชัยและเจนางรถตู้ซิ่ง เรากำลังจะมาบุกบ้านต้าวหยองนะคะ ที่อยู่คลองเจ็ดนะคะ วันนี้ได้ยินว่าพ่อไปถ่ายรายการแล้วน้องอยู่บ้านคนเดียวนะคะ
เหงาแฮงบ่มีหมู่
เหงาแห้งทักมาแล้วถึงย่างว่าสัน คือแบบว่าโทษโทษมาเขียวเพื่อตั้งแต่ โทษมาเกินเพื่อนไปตั้งแต่สิบโมงเช้าอ่ะ จนตอนนี้เวลา ห้าโมงจะหกโมงแล้วค่ะ ห้าโมงเย็นจะหกโมงเย็นแล้ว ไปสิพาไป เยี่ยมยามถามข่าวบ้านน้อง ตอนมาขึ้นบ้านใหม่บ่ได้มาถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่ามารอบนี้จะพาถ่ายคลิปนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงในหมู่บ้านแล้วค่ะอุ้ยน้องเปิดประตูทาเรา
บ่ได้ปิดแต่เช้า
<laughs> บ่ได้สิมาเปิดถึงว่าปอดผู้หันติ
บ่ได้มาเปิดเลย
พูดนะ ถึงแล้ว เอาต้นใหม่มาตายไว้ นี่แม่น้องสิมาซื้อหลังนี่ครับพี่น้อง นี่นี่แม่น้องสิมาซื้อหลังนี่นะคะ อันนี้เป็นบ้านน้องนะคะพุ่นอ่ะ โอ้ย หลังใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นบ้านน้องนะคะ ไฟหน้าบ้านมาเปิดไว้แต่เว้นแท้
ไม่มีคนอยู่ครับ
เอา มาถูกบ้านไหมคะนี่ มาถูกบ้านไหมนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า
มาแมนมาแต่เมื่อคืน
บอโอ้เมื่อเช้านี่เข้าใจว่าคือสีหอนแล้วจังโทรหาแมันบอ
ใช่
ไม่ปกติน้องก็คิดว่าเรามาซ้อมรำเสร็จแล้วมาเลย
แม่ผมเข้าใจว่าซ้อมรำเสร็จแล้วมา
แต่ไอ้ไม่ได้มาไอ้
เออ
เลย
ซื้ออาหารมาเยอะเลย
อาหารโคตรน่ะ
อาหารหมา ต้นไม้คือตายไว้เถอะ
มันนั่นพัดใบ
อ๋อมันพัดใบเข้าใจว่ามันตาย น้องซื้ออีกหลังหนึ่งเลย คุณนะโอ้มันพัดใบ
เออเนาะนะถ้าหลังนี้อ่ะหนู
ซื้ออีกหลังหนึ่ง
ทุบใส่กันไปเลย
นี่ทุบกำแพงใส่กันเลย
พ่อกับแม่อายุหันหนูก็อยู่นี่ผู้เดียว
คือสิมันห้อยตั้งเต่ากินเนื้อย่างเนาะอยู่นอกหยาตายนี่ <laughs> หยาตาย น้องพ่อจะมากี่โมง ว่าจะแต่งหน้าที่นี่ก่อนนะเขาจะออกไป
ได้
จะไม่เข้าโรงแรม
ได้ได้
ไปเอากับข่าวพี่น้อง
พ่อจะมากี่โมง
น้องกับข้าว เบิร์ดอะไรมันปะ
เดี๋ยวจะดูที่เดียว
ไม่ไม่แต่นี่แหละ หน้าทีวีนี่แหละ
ไม่ไฟมันเหลือง
พี่เอาไฟขาวมาอยู่
พี่น้ำเอาไฟมาอยู่หมอลำเก่าเขาเอาไฟมาอยู่
<laughs> คุณนะ
หมอลำเก่า
มาย่าง
อ่า
กำลัง ให้หมดด้วย
ฟันได้หวยสักทีไหมมานอนบ้านใหม่
ไม่เคยฝันเลย
ฮะ ติ้งตองติ้งตอง
มีอะไรบ้าง
มีกับข้าวหลายอย่างเลย ตอนนี้เรากำลังแกะอาหารกันนะคะ
มียุงนะฮะ
มียำมีพะโล้ทอดเนื้อ
พี่ครีมอะไรครีม
เออพี่ครีมชอบ
เนื้อเน้นๆ
พี่ครีมชอบน้ำลำไย มีคนหิวเข่าพี่น้อง มีคนหิวเข่า
เขากินตั้งแต่เช้านั้นแล้วกันทาเลย
ป๊า
มึง
ด คือจริงๆสิเว่าสู่พี่น้องฟังว่าที่แรกสิพากันกินเจียวฮ้อนมาว่าน้องอยากเจียวฮ้อน
คนไรสดสด แต่ว่า
ขอโทษหลายๆมันบ่มีคือบ้านเฮา
คือแบบว่าเหลียวหาแต่ออกจากโคราชอ่ะ
ไอ้ก็กลัวไม่อร่อย บางทีไอ้ก็ไอ้ก็ว่ากลัว
ตลาดหน้าบ้านก็มีครับเป็นมันเป็นตลาดเลยแต่ว่า แต่นั้น
มันจอดรถยากอ่ะรถติด
แม่จอดอยู่
รถติดค่ะ
ทิ้งเอาถุงเอาจานจานพ่อบอกเอามาใส่ย่ำนี้
พ่อพ่อ
เอามาอีกแกมาใส่
ใส่ย่ำใส่เข่า
มาใส่เขา
ขอโทษ
เอาไว้ให้พ่อไหมหรือกินเลย พ่อสิมาย่ำใด
ผัดปลาดุก ผัดปลาดุก
เป็นเมนูที่ชอบมากเลย ผัดดุกปลานี่
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดิกตั้ง
ตะกี้ตะกี้มันเป็นอันนั้นดินี่ตะกี้มันเป็นค่ายเพลงดิ ปะดูปะดูปะปะปะดาปะดิดิดาปะดูปะดูปะดูปะปะห้าเนาะ
ขอบคุณค่ะ เกาโฟ
ฮูวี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 ฮู ฮ่า แอร์นับ
แล้วก็ไม่ได้
นี่
ตอนที่จอดตลาดนะว่าจะซื้อหมูกระทะนะแต่ว่ามันเป็นหมูกระทะแบบตักไหม
คือว่าไม่เคยเจียวหมูสับ
มันไม่นานใดขาย
อ๋อไม่รู้ว่าหนูจะมีโอกาส
มีไข่อยู่นะทำเราก็ได้
ไม่ไม่มันเยอะอยู่มันยังไม่หมด
กินบ่
ฮะ
เจียวบ่
เดียวได้
มันหลายกินบ่ล่ะหมูกินบ่
ได้หมด
นะ
มันหลายหรอ
แต่ว่ามันหลายอยู่ดอก
แต่อีพี่นั่งข้างอ้ายก็ได้ค่ะต้องเอาเลย มาค่ะ อีพี่ขอโทษค่ะ
เอม
จานพ่อมา หนึ่งสามสี่ อะไร อุ้ยผัดเผ็ดหมูป่า
โอ้
ที่ ผัดเป็นหมูปลา
หมาเออ
ซุปมันซุปที่ทำมันจี
เมน
อันนั้นนั่นต้องหันนักฟุตบอลตอนนั้น
เนี่ยแหละเบิดโอ้ยตัดออกเด้อไปตืดออก กูลืมเข้า
<laughs>
ขอโทษ ไปตัดออกเด้อไปตืดออกเด้อ
ว่าเป็นหยังดอกกูบ่อยากอ้ำอึ้ง
ได้หรอจานได้
ไปน้องไปนั่งข้างอ้ายกินเลย
ของผู้ไหนนี่
บ่เขาถุงนึงอะล่ะ
แบ่งเอาบ่แบ่งแบ่งเอา
มันหลาย
แล้ว
แบ่งออกให้พี่ก็ได้
ไม่ไม่กินเลย เราต้องอิ่มอยู่แล้วเราต้องกิน
แบ่งแบ่งใส่นี้ให้พี่ก็ได้
อันนี้ของใครเหรอ
ไม่ได้ไม่เอาเลย เจ้าจิเกลือหมูติเจ้าจะใส่
เกียร์กูนี่แหละ
เป้งกำลังไปเอา
ยากี่อันครับ
ตรงไหนนะ
เอาหมด เอาหมดเลย
ไม่ครับ สองเหรอ
ใช่เหลือของอีพี่กับของอีน้องอะไร
เอาคนละครึ่งพี่
น้องคิมอร่อยไหมน้ำลำไย
เมื่อยให้จริง
มันมันหวานมากเลยนะ
มันไม่ได้ผสมน้ำตาลนะมันเชื่อมทำเองอ่ะ
มา ใครทำ
ที่ออก
อ๋อ
อร่อย
แม่ก็ไปกับพ่อใช่ไหม
แม่อยู่อีกบ้านนะ
อ๋อแม่อยู่พัฒนาการเหรอ
วันนี้ได้เมนูอะไรบ้างคะแนะนำหน่อย ยำหมูยอ แกงจืด
ไปสั่นแบบมันตื้ม
อ่าลูกโตน
เนี่ย
นี่ยังลูกตน
ฟัก อยู่บ้านเอิญบักโตน ผัดเผ็ดหมูจี้
หมูป่า
ลูกตน
น้ำพ่อกันไป
อ่า
พอแล้วครับ
อัน
ยังเป็นเอาเอาใส่หนูนั่นแหละ
ผัดเผ็ดปลาดุก
ยังเป็น
ยำปลาหมึก
หนูจะเอาเยอะใช่ไหมเอาเยอะเลยไม่เยอะเยอะ
ยำลูกชิ้น
เอาถุงหนึ่งก็ได้
อันนี้กระนี่ อันนี้ไข่พะโล้อันนี้กะนี่ว่าซั่นนี่ไม่รู้ซื้ออย่างวะ
ของเจ้ามีอยู่ให้กับไป
แล้วก็ข้าวสวยนะคะ เอาขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะพี่น้องขา ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งถุงค่ะ <laughs>
หรือจะมีเหรอ
อันนี้ครึ่งหนึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่ง
โอเค มากินข้าวน้องกันพี่น้องค่ะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>